เจริญธรรมสำนึกดีครับ ผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับ ผมสหายเตอร์นะครับ หนึ่ง เรื่องอันตรายต่อผู้หญิง ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ปุจฉา (ถาม) ผู้หญิงกำลังจะถูก คุกคามทางเพศ แล้วผู้หญิงสู้กับคนร้าย เพื่อให้ผู้หญิงรอดพ้นจากการถูกคุกคามทางเพศ หรือพ้นจากอันตรายอื่นๆ ผู้หญิงมีความผิดหรือไม่ วิสัชนา (ตอบ) ไปดูคำพิพากษาศาลฎีกา ย่อสั้นเลขที่ ห้าห้าห้าทับสองห้าสามศูนย์ ผู้ตายเข้าไปฉุดลูกสาวของจำเลยในบ้าน จำเลยเป็นหญิง ไม่มีทางเลือกที่จะป้องกันด้วยวิธีอื่น จึงใช้อาวุธปืนยิงผู้ตาย การกระทำเป็นการป้องกันพอสมควรแก่เหตุ คำพิพากษาศาลฎีกา ย่อสั้นเลขที่ หนึ่งแปดสองหกทับสองห้าสามศูนย์ ผู้ตายกำลังลากหญิงเข้าป่าข้างทางเพื่อข่มขืน หญิงใช้มีดแทงไปหลายทีจนตายเป็นการป้องกันพอสมควรแก่เหตุ สอง ถ้า ไม่ให้ผู้หญิงพกสเปรย์พริกไทย แล้วจะให้ใช้อะไร อาจมีความจำเป็นต้องใช้ในบางเวลา พี่สาวของผมสอนว่า อุปกรณ์ป้องกันตัว พกสเปรย์ยาหม่องชนิดพ่น สามารถใช้แทนสเปรย์พริกไทยได้วงเล็บ ไม่ใช่สเปรย์พริกไทย ดีกว่าพกมีด ดีกว่าปืนอีก พี่สาวเข้ากรุงเทพก็ต้องนั่งแท็กซี่ ผมก็มีเพราะพี่สาวให้พก ปุจฉา (ถาม) ตัวอย่าง ผู้หญิงเดินทางไปไหนมาไหน ผู้หญิงพกสเปรย์ยาหม่องชนิดพ่นทดแทนสเปรย์พริกไทย วงเล็บไม่ใช่สเปรย์พริกไทย ตำรวจจับหรือไม่ วิสัชนา (ตอบ) ไปดู หนึ่ง คำพิพากษาศาลฎีกา เลขที่ สองศูนย์สามหนึ่งทับสองห้าห้าสี่ สเปรย์พริกไทยผลิตขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ในการใช้ฉีดพ่นเพื่อยับยั้งบุคคลหรือสัตว์ร้ายมิให้เข้าใกล้ หรือ ทำอันตรายผู้อื่น ผู้ที่ถูกฉีดพ่นสารในกระป๋องสเปรย์ใส่จะมีอาการสำลักจามระคายเคืองหรือแสบตา หลังจากนั้นไม่นานก็สามารถหายเป็นปกติได้เห็นได้ว่าการผลิตสเปรย์พริกไทยดังกล่าวมิได้ผลิตขึ้นเพื่อทำร้ายผู้ใด จึงไม่เป็นอาวุธโดยสภาพทั้งไม่อาจใช้ ประทุษร้ายร่างกายถึงอันตรายสาหัสอย่างอาวุธ สเปรย์พริกไทยจึงไม่เป็นอาวุธตามความหมายของประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งวงเล็บห้า สอง คำพิพากษาศาลฎีกาเลขที่ สองศูนย์สามศูนย์ทับสองห้าห้าสี่ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งวงเล็บห้าอาวุธ หมายความรวมถึงสิ่งซึ่งไม่เป็นอาวุธโดยสภาพ แต่ซึ่งได้ใช้หรือเจตนาจะใช้ประทุษร้ายร่างกายถึงอันตรายสาหัสอย่างอาวุธ ผู้ถูกกล่าวหานำกระป๋องสเปรย์พริกไทยเข้าไปในบริเวณศาลชั้นต้นสำหรับสเปรย์พริกไทยได้ความว่าผลิตขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ในการใช้ฉีดพ่นเพื่อยับยั้งบุคคลหรือสัตว์ร้ายมิให้เข้าใกล้หรือทำอันตรายผู้อื่น ผู้ที่ถูกฉีดพ่นสารในกระป๋องสเปรย์ใส่ จะมีอาการสำลักจามระคายเคืองหรือแสบตา หลังจากนั้นไม่นานก็สามารถหายเป็นปกติได้เห็นได้ว่าการผลิตสเปรย์พริกไทยดังกล่าว มิได้ผลิตขึ้นเพื่อทำร้ายผู้ใด จึงไม่เป็นอาวุธโดยสภาพ ทั้งไม่อาจใช้ประทุษร้ายร่างกายถึงอันตรายสาหัสอย่างอาวุธสเปรย์พริกไทยจึง ไม่เป็นอาวุธตามความหมายของ บทกฎหมายข้างต้นด้วย เช่นกัน การที่ผู้ถูกกล่าวหาเข้าไปในบริเวณศาลชั้นต้นเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามที่ผู้อำนวยการ สำนักงานประจำศาลชั้นต้นขอความร่วมมือ ไปยังผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร อำเภอเมืองกาญจนบุรี การที่ ผู้ถูกกล่าวหา นำกระป๋องสเปรย์พริกไทยเข้าไปในบริเวณศาลชั้นต้น จึงไม่เป็นการประพฤติตนไม่เรียบร้อยในบริเวณศาลนะครับ เอ่อเรื่องอันตรายต่อผู้หญิงไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และเรื่องถ้าไม่ให้ผู้หญิงพกสเปรย์พริกไทย แล้วจะ ให้ใช้อะไรนั้นก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่และโจทก์ที่นิสัยดีๆเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเจริญธรรมสำนึกดีครับ